สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องสถิตรถไฟไทยครับโอ้บ่ได้พ้อกับพี่น้องมา หลายมือครับหลายมือขอประทานอภัยครับ บ่ได้มีเวลาออกไปพ้อปานใด แล้วก็ช่วงนี้ครับฝนกำลังตก พาพี่น้องมาเบิ่งช่วง จาก ถนนหมายเลขยี่สิบสามสารคามร้อยเอ็ดนี่แหละครับเข้าไปทาง อ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งครับนี่ เมื่อกี้นี่อยู่ฝั่ง ถนนเลยครับถนนหมายเลขยี่สิบสามสารคามร้อยเอ็ด อยู่ห่างจากร้อยเอ็ดกับสารคามกึ่งหนึ่งพอดีแหละครับโดยประมาณ ห่างประมาณยี่สิบโลครับ จากสารคามจากร้อยเอ็ด กึ่งกลางครับประมาณนั้นล่ะ ข้างหน้าเฮาก็บ่ไกลครับเป็นสะพานรถยนต์ข้ามทางรถไฟครับเพิ่นสิให้รถไฟเป็น ลอด ทางรถยนต์ครับรถยนต์แล่นเข้าไป อ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งนี่ก็จะ ยกระดับขึ้น เพื่อจะข้ามทางรถไฟนั่นล่ะครับ บ่ห่างครับประมาณ เจ็ดร้อยแปดร้อย เมตรนี่ล่ะ นั่นล่ะครับเหลียวเห็นอยู่ พาพี่น้องเบิ่งหลายเทื่อแล้วครับเพราะว่า บ้านก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้บ่ได้ออกไปทางไกลก็เลยได้เอาความคืบหน้าของการสร้างทางรถไฟช่วงใกล้ๆนี่ล่ะครับใกล้ จะไปได้ในช่วงนี้ก็คือบ่ ประมาณสารคามบรบือ แล้วก็ทางไปเหลกับไปร้อยเอ็ด เชียงขวัญโพนทองนี่ ก็สิพยายามทำอยู่ในช่วงประมาณนี้ล่ะครับ สัญญาที่สองนั่นจากหนองพอกไป สะพานมิตรภาพสามนั่น ฟังฟังแล้วบ่ทันได้คืบหน้าครับทางกำนันเพิ่นบ่ทันมีเอาเครื่องจักรบ่ทันได้ เคลียร์หน้าดินอยู่ครับในช่วงนั้นนี่ครับสะพานรถยนต์ข้ามทางรถไฟ เพิ่นกะ เฮ็ดได้ ว่างว่าง ข้านปูนแล้วล่ะครับ จากเสาตอม่อเพิ่นว่างเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแค่ ปรับปรุงแหน่นิดหน่อย นั่นล่ะครับนี่ นี่แคมป์คนงานเพิ่นเนาะครับแคมป์ ทำงานเพิ่น เส้นทางจะเข้าไป อ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งครับไปก็บ่ไกลหรอกครับที่อ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งนี่ไปทาง เส้นนี้ทางไปกลับไปทาง ป้ายจุดรถไฟศรีสมเด็จครับนี่ ก็ยังเป็นคันดินที่ถมยังบ่ทันเรียบร้อยครับ นี่แหละครับรถไฟก็จะลอดอยู่ช่วงนี้แหละครับ เสาสูงเสาตอม่อสูงอยู่ นั่นแหละครับ จะพาพี่น้องเป็นช่วงฝนครับฝนตกซะแล้วครับ ไปยากจักหน่อยครับ นี่จะไปตาม เส้นทาง ไปทางบ้านโคกล่ามทางไปป้ายอยู่รถไฟ ขวาวนั่นแหละครับ ประมาณนั้นนะ นี่ครับ ยังบ่ทัน คันดินเพิ่นยังบ่ทันได้เรียบร้อยครับช่วงนี้ ตรงพิกัดนี้ แต่ก็ยังบ่บ่บ่ไกลหรอกครับบ่หลาย ยังอีกนิดนึง ต่อจากนั้นไปกับเพิ่นก็ถมคันดินมาแล้วครับ เหลือแต่ช่วงนี้แหละว่าท่านถม เพิ่นกระจายเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เฮ็ดตรงนี้แล้วก็ไปเฮ็ดตรงนั้นเพื่อจะให้เกิดขึ้นพร้อมๆกัน ช่วงฝนตกจักหน้อยเขาก็เลยไปไปมายากจักหน้อย นี่แหละครับเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับข้างทาง ทาง ขวามือจะเป็นทางรถไฟครับ ตรงนี้เป็น ทางขนานไปหรอกครับนี่ ที่เราเห็นนี่นี่ ทางไปยากผมก็เลยต้องปิดไป ครับ เพื่อจะไปสะดวก ตรงไหนที่ไปบ่สะดวกก็ต้องปิดกล้องไว้สักก่อนครับนั่น คันดิน น่าจะเรียบร้อยแล้วครับช่วงนี้ ตรงนี้น่าจะเรียบร้อยเหลือจะสิ ลง หินกรวดแล้วครับประมาณประมาณนะครับเพราะว่า ตรงไปเลยนี่ก็สิ ไปหาสะพานข้ามทางรถไฟนั่น กันได้ระดับเดียวกันนี่ครับนี่ช่วงนี้ไปหา สะพานรถยนต์นั่น ก็ต่างกันซ้ำนี่แหละครับ ทางยากครับพี่น้องเอ้ย เล่นเดียวไปครับ นี่ครับ ก็ยังบ่ ท่านได้มี การวางหินคลุกครับยังบ่ทันวางหินคลุก วางหินธรรมดา วางดินธรรมดาก็ ขึ้นถมคาน ข้าม สัญจรไปมาของพี่น้องนะครับถมดินได้ระดับแล้ว ถมคันดินได้ระดับ เพียงบาของ บล็อก ทางสัญจรไปมานะครับ น้ำหลายครับคันฝนตกอะไรครับ เป็นอุปสรรคในการสร้างทางรถไฟนี่นี่ครับ ตรงนี้บล็อกทางน้ำ บล็อกน้ำครับเนี่ย บล็อกน้ำ คันดินน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ตรงนี้ จะได้พาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งครับ ว่าเป็นในเพิ่นลง ยังบ่ทันได้ลงหินกรวดอยู่ครับ เพียงแต่เป็นแค่คันดินครับ เป็นคันดินครับยังบ่ทันลงหินกรวด คันถ้าลงทรายลงหินกรวดก็ถือว่าใกล้เข้าไปอีกแล้วล่ะครับ ถ้าลงดินไปเป็นชั้นปกติแล้วก็จะมีวางทรายวางหินกรวดวางหินคลุก นั่นแหละคือใกล้ความจริงครับ ตรงนี้เบิ่งแล้ว เป็น เป็นดินธรรมดาครับ เดี๋ยวเพิ่นก็เอาวางหินกรวดครับนี่ ได้ระดับดินแล้วล่ะ ขึ้นมาแลนทั้งนี้ก็ดีครับเพราะว่า เพิ่นอัดแน่น อัดแน่นแล้วก็เวลาเราขึ้นมาฝนตกก็บ่เละ นะครับจะ เดี๋ยวเห็น ข้างทางที่เป็น ล้อม รั้วไว้แล้วครับ ล้อมรั้วเป็น บ่ให้ สัตว์ เลี้ยงของพี่น้องเข้ามาในทางรถไฟได้นะครับ เพื่อเพราะว่าเป็นไก่หมู่บ้านซะแล้วก็เลยหมูหมากาไก่บ่ให้เข้ามา เพื่อจะเกิดอันตรายนั่นแหละครับ แถวบ้านโคกล่าม บ้านโคกล่าม นะครับ นี่แหละครับช่วงนี้ช่วงคันดินก็เป็นประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชม ช่องสถิตรถไฟไทยครับ ก็จะได้นำ มาเสนอให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ไปไสก็บ่แตกต่างกันปานใดครับก็เลยบ่ค่อยได้ลง ให้พี่น้องได้รับชมครับ นี่ครับครั้งอันนี้เป็นทาง จากหมายเลขยี่สิบสามเข้ามาบ้านโคกล่ามครับ มาบ้านตรงจากบ้านมีแหละครับ จากบ้านมีเข้ามาครับบ้านโคกล่าม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ